หยุดเดี๋ยวนี้เลย ถ้าหากว่าคุณกำลังทานผงขมิ้นอยู่ ด้านซ้ายเป็นผงขมิ้นจากท้องตลาด ส่วนด้านขวาเป็นผงขมิ้นสกัดจาก Green Bee ครับ อันดับแรกผงขมิ้นทั่วไปจะมีสีสันที่เข้มกว่า เพราะว่าน้ำมันขมิ้นในผงขมิ้นทั่วไปคัดออกยังไม่หมดนะครับ ส่วนผงขมิ้นสกัดจะมีสีสันที่เหลืองอ่อน เพราะว่าเราได้ทำการสกัดน้ำมันขมิ้นออกหมดแล้วนะครับ อย่างที่คุณเห็นแก้วผงขมิ้นสกัดหลังจากที่เราละลายด้วยผงซักฟอกก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม นี่คือปฏิกิริยาของเคอร์คูมินกับเบสที่มีในผงซักฟอก และเมื่อเราบีบน้ำมะนาวใส่ มันก็จะกลับมาเป็นสีเดิมนะครับ ส่วนแก้วผงขมิ้น หลังจากที่ละลายกับผงซักฟอกแล้วจะมีสีแดงเข้ม นี่คือปฏิกิริยาของน้ำมันขมิ้น หลังจากที่เราบีบมะนาวใส่แล้ว ก็จะไม่สามารถกลับมาเป็นสีเดิม เพราะมันไม่มีสารเคอร์คูมินอยู่เลย คุณรู้หรือไม่ว่าน้ำมันและเนื้อในผงขมิ้นมันไม่ดีต่อสุขภาพของเราเลยจริงๆ เนื่องจากสิ่งสกปรกยังไม่ถูกกำจัดออกไป การรับประทานผงขมิ้นจะทำให้เกิดอาหารไม่ย่อยและคลื่นไส้ หลายๆคนยังกินผงขมิ้นโดยไม่รู้ว่าจะทำให้เกิดร้อนในตับสิวและเป็นนิ่วได้นะครับ การผลิตผงขมิ้นทั่วไปเขาจะนำไปตากกับแดดโดยตรงทำให้ปริมาณเคอร์คูมินที่มีอยู่ระเหยหมดนะครับ หากใช้มาร์กหน้าด้วยผงขมิ้นจะล้างออกยากและทำให้สีเหลืองติด หยุดการทานผงขมิ้นตั้งแต่วันนี้เลย เพราะมันมีผลเสียมากกว่าผลดี เปลี่ยนมาดื่มผงขมิ้นสกัดตั้งแต่วันนี้วันละ1แก้วเพื่อสุขภาพที่ดี รักษาโรคกระเพาะต่อต้านการอักเสบ